สวัสดีครับพบกับผมก้อง ก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official เช่นเคยนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่บ้านจันทร์ครับตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุง จังหวัด อุดรธานีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ กำลังขึ้นไฟหม้องนี้ครับขึ้นคานเนาะ จักหน่อยแหละครับประมาณ2-3 ทุ่มครับแต่เราได้ทำการแสดงครับพี่น้อง หมอก็มาฮอดวังหันนี่ครับ ประมาณ5 โมง กว่าๆพุ่น พอดีมาพ่อกับแม่มาส่งนะครับพี่น้อง อ่ะนะให้เบิ่งกันดีกว่ามื้อนี้ มีหยังแหน่ เข้ามาอัปเดต สถานการณ์กันเฮา นี่ครับโอ้มื้อนี้มีวงล้อครับพี่น้อง รายงานที่ผ่านมานี่บ่มีวงล้อเด้ มื้อนี้ก็เอาวงล้อมาใส่งานครับพี่น้อง โอ้ละผู้ใดสิเอิ้นได้แต่บ้านผมเอิ้นวงล้อ <laughs> นะครับ อันนี้จะเป็นคานนะครับ คาน สาวน้อยเฮา ป้ายสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับ มื้อนี้ก็ วงหนึ่งก็เล่นอยู่ร้อยเอ็ดครับเห็นพี่เป่าว่า มื้อฮื้อเฮาก็จะเป็นอยู่ร้อยเอ็ดคือกันครับพี่น้อง เล่นอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน เดือนหน้าครับ ก็จะไปเล่น อยู่4 มื้อครับเล่นอยู่4 มื้อเด้อ งาน เดือนหน้านะครับ เห็นว่าหัวหน้าเลาว่ามีโปรโมชั่น นี่แหละ โปรโมชั่นหมอลำครับแต่ยังไม่บอกครับพี่น้องว่า จั่งใดจั่งใดรอผู้ใหญ่เล่าเขาเจ้าเว้าดีกว่านะครับเนาะ ในลำโพงกันแล้วแล้วนะครับ ลำโพงก็เสร็จแล้ว แต่เรามาเบิ่ง บรรยากาศข้างล่างกันดีกว่า ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มาเบิ่งสาดเบิ่งแพกันดีกว่า นะครับ โอ้เขาเจ้ามา จองกันไว้แล้วครับพี่น้องมื้อนี้งานฟรีเด้อครับ งานฟรีครับ กิ๊กตู้ยาว่าซั่น กิ๊กตู้ยา มื้อนี้เป็นแต่ฝุ่นหลายเด้อพี่น้องเพราะว่า ดินเป็นอันนี้ไหม เป็นแต่ฝุ่นแห้ง เสี่ยเบิร์ดครับพี่น้อง ไงพ่อตุ้ย นี่ครับ อันนี้ ไม่ ได้ทำอะไรเหรอ
รอเขาปั่นไฟ
อ๋อเหรอ
ที่ถามพ่อแม่ด้วยนะ
ฮะ
มาทางไหนมันนี่สอดแจ้งว่ามัน
อันนี้เฮาเล่นอยู่โรงเรียนหยังก่อนนะ
บ่แม่นเรียนอยู่อันบ้านจันทร์เด้
บ้านจันทร์ตำบลบ้านจันทร์เพื่อมาดุง
ถามแม่ด้วย
ถามอีแม่เราดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม ยังไปเหือ
จ้า
ป้าเป็นตาแสบ ครับผม
กับปิ้งตับกับข้าวเหนียวจ้า
ครับมาฮอดจักโมงนี่แม่
ทอดโดนเติมแล้ว
ฮอดโดนเติบแล้วเนาะ แต่มื้อนี้เอาครั้งเนาะมื้อนี้ฝนบ่ตกดอกมื้อนี้เอาซื่อๆฝนบ่ตก
โอ้ยจะว่าฝนตกเหรอ
บ่ตกบ่ตกบ่ตกบ่ บ่ตก บ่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  ครับแม่เราก็มาฮอด สักพักนึงแล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้ผมก็เดินทางมาแต่สระแก้วเด้ ประมาณ500-600 โลพู้นนะครับ จากสระแก้ว มาอุดรนะครับ พี่น้อง นี่เขาก็มาถ่ายสถานการณ์ให้เบิ่งนะครับ ว่าหน้างานเป็นจั่งใด อยู่กันจั่งใด นะครับ นี่ก็สากันเรียบร้อยครับเหลือแต่ขึ้นคานนี่ครับ แล้วก็ทาเขาเจ้าปั่นไฟนำ สวัสดีครับจารย์เจมส์
โว้นั่น
หน้าคือบ่ค่อยอิ่มแท้
หาเลย ฮะ
หน้าคือบ่ค่อยอิ่มแท้เนี่ย
หน้าบ่ค่อยอิ่มแต่ท้องอิ่มอะครับ
ท้องอิ่มบักคัก
แม่นครับ
จังหวะตาปิดตาสิปิดไหม
แม่นครับ
เบ้ยเนาะ
งานหลายโพดครับ
จะว่าเถอะ จะว่าเถอะขอทิชชู่หน่อยเถอะ
เอา
ฮ้อน
เอาเลย
ฮะอันนี้ละทิชชู่แห้ง
โอเคครับ
มาฮอดนี่จักโมงพี่
ฮอดประมาณบ่าย 3ครับบ่าย 2บ่าย 3
บ่าย 2บ่าย 3ก็ ถือว่า มาฮอดนี่ก็นักดนตรีเนาะนักดนตรีครับนี่เขาเจ้าก็สิมาประมาณนี้เนาะพี่เนาะ แต่ว่าทีมเวทีเขาเจ้าก็สิมาก่อน
แม่นเพิ่นมาจากบ้านแล้วที่ไม่ที่ก็ติดตั้งมื้อนี้
แม่น ตั้งวันนี้นะครับอันนี้ก็ถ่ายได้ปั่นไฟอย่างเดียวนะพี่เนาะ
แม่นครับปั่นไฟเช็คระบบ ความเรียบร้อย แล้วก็แล้ว
แม่นเนาะ โอเคพี่
ครับผม
ว่ากัน3 ทุ่ม นะโอ้ มีแห้งแท้
มีแห้งมีแห้งครับพักผ่อนหลาย
แล้วแล้วนะ
แล้วแล้ว
แล้วนะ
แล้วล่ะครับ
เอาควันได้เอ้ยเนาะ นะครับพี่น้อง บึงหลังหันกันดีกว่า ป๊าดบึง ตรงนี้ก็มีพี่น้อง มีหอดสระ มีหอดสระน้ำพี่น้องโอ้ใสบักคักแต่กับประกาศเลยนี่เขา โอ้ทรงใหม่เว้ยทรงผม เอ้ย
บนรถล่ะ
ตัวรอแท้ ป้าดกินเฮ็ด เบอร์ 0 สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กินฮอดแท้ ไม่ได้พ่อกัน4-5 มื้อเลยเนาะ <laughs> ยังได้มื้อนี้เป็นตะเป้า เป้าไหวบ่มื้อนี้พ่อ
นอนหลายเลย
เอาเตะเอ้ยเนาะ
ถ้าจะอาบน้ำกระพอง
นี่เด้น้ำ นี่เด้นี่เด้
ก็ว่ามันทำกันพอจะได้ล้างก้นน้ำ
<laughs> ห้องน้ำหามาอย่างนี่แถวนี้ อ้าวเนี่ย
ที่มีรถสุขามานะเห็นว่าก็ได้เอ้ยเจ้าภาพคนนี้
คือว่าคนเอารถ
นี่งานฟรีตัวมื้อนี้ตัว
คือว่ารถน้ำ
ใช่กะ
งานฟรีแล้วมันบ่พอมื้อนี้
แม่น
แม่น
โอ้เขาเจ้าก็สิมาหลายอยู่ดอก บ้านค้าหลายขนาดนี้
สุขาให้เด้คนมาเบิ่งคนไปขี้เหี่ยวเด้
แล้วเร็วคุณแล้ว
ก็ต้องมีแหละเขาเจ้าต้องมีให้อยู่
น้าหลาย
ก็ว่า นี่นะครับพี่น้อง ดีครับ ไม่ใส่ขนเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เออเก่งแท้ เฮ้ยแป๊บนึง ป้าแอด
เรามาทายมาทาย
คือด่างงามแท้
โอ้ย
คือด่างงามแท้ เอ้ยเอามันนี่มาต่อเวทีป่ะครับ
บอตา
เอาบ่ เอาติ เห็นว่ารับหลายทางให้ต่อเวทีนำ
แต่ละรัฐแต่ละรัฐจะได้หาโมงเข่า
อ๋อเฮ็ดไฟนำหลายอย่าง
ที่อย่างเดียว
วันนี้คือบ่ใส่เสื้อทีมของเขาเจ้า บ่ใส่เสื้อทีมของเขาเจ้า
นี่ได้กระเป๋า มันฮอน
โอเคครับพี่ เออเราก็อยู่มาโดดนะพี่น้องกันถือว่าเป็นเอื้อยเป็นพ่อเป็นแม่คนหนึ่งอ่ะล่ะ ครับผม สำหรับพี่น้องครับ ผมพ้อกันใหม่ก็คลิปหน้าเนาะนะครับตอนนี้ก็ ผมก็สิหาเตรียมตัว หาอาบน้ำอาบหยังแต่บ่อาบดอกเพราะผมอาบมาเต็มเฮือนแล้ว อยู่กับรถทั้งมือเลยครับ เดินทางทั้งมือนะครับ ครับมีคลิปมือใดก็มีงานไหนผมจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้อ้าว สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับโห โคตรเท่เลยพี่
ครับผม
โอ้ ครับ นี่แหละครับพี่น้องไทยบรรยากาศให้เบิ่งครับ จังใดมาจังใดครับสำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ